เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจร่วมหมาย รักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะมิให้ใครข่มขี สลายเลือดทุกหยาดเป็นชาพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
นายกก่อตั้งเกษราภรณ์บัวพวง ท่านนายกปานปริยาอมรชยพิทักษ์ นายกสโมสรโรตารี่มณีกาญ และมวลมิตรอินเตอร์แรคเตอร์ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉันอินเตอร์แรคเตอร์วรรณพร วณิชธนภัทร ปฏิคมสโมสรอินเตอร์แรคเตอร์ โรงเรียนเทพมงคลรังษี ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ให้เกียรติร่วมประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ ของสโมสรอินเตอร์แรคโรงเรียนเทพมงคลรังษี ขอแนะนำแขกผู้มีเกียรติดังนี้ค่ะ ท่านนายกปราณปริยาอมรชยาพิทักษ์ ท่านนายกสโมสรโรตารี่มณีกาญ ซึ่งเป็นสโมสรอุปถัมภ์ของเราค่ะ ท่านโรแทเรียนจิราวัฒน์ พงศิริพัฒน์ ประธานเยาวชนคนรุ่นใหม่ พร้อมคณะมวลมิตรโรแทเรียนโรตารี่สโมสรโรตารี่มณีกาญทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการสุภชาติถนอมมิตร ท่านรองสุปิยาเย็นเยือก พร้อมคณาจารย์ที่ปรึกษาสโมสรอินเตอร์แรคทุกท่าน ในวาระต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายกก่อตั้งค่ะ
ก่อตั้ง Interactor โรงเรียนเทพมงคลรังษีท่านเกษราภรณ์บัวพวงนะคะ ท่านนายกสโมสรโรตารี่มณีการ ท่านปราณปริยาอมรชยพิทักษ์ อดีตนายกแพทย์หญิงมนธนี พนมศักดิ์ ท่านผอ.สุชาติถนอมมิตรค่ะ ท่านรองสุปิยาเย็นเยือก และมวลมิตรโรตาเรียน จาก สโมสรมณีการทุกท่าน และ Interactor โรงเรียนเทพมงคลรังษีที่น่ารักทุกท่านค่ะ ค่ะ ดิฉัน Interactor วรประภาวงศ์ธนภัทรนะคะ เลขานุการ วันนี้จะมาแจ้งข่าวสารให้ทราบกันนะคะ ค่ะ เรื่องของเราก็มีเพียงเรื่องเดียวในวันนี้นะคะ ก็คือในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2555 นี้ ทราบไหมคะว่าเป็นวันอะไร แต่แสดงว่าทุกคนมีความรักค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะจะเป็นวันที่ เป็นวันประถมนิ ประฉิมนิเทศให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เนื่องในโอกาส จบการท่านนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆจากโรตาเรียนค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไร นั่นก็คือเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยเหี่ยวย่นค่ะ ใช่ค่ะ เรานำความรู้นี้มาโดยเฉพาะเลยค่ะ ค่ะ อยากทราบไหมคะว่ามันคืออะไร ค่ะ วิธีง่ายนะคะที่เราสามารถลดรอยเหี่ยวย่นได้ ง่ายๆค่ะ เพียงนำกล้วยนะคะ กล้วยค่ะ กล้วยอะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมก็ได้นะคะ มาบดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็มาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แค่นี้เองค่ะ จากนั้นเราก็ล้างด้วยน้ำอุ่นนะคะ 1 รอบก่อน พอล้างน้ำด้วยน้ำอุ่นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาล้างด้วยน้ำเย็นอีกทีนึง แค่นี้เองค่ะ ปัญหาริ้วรอยเหี่ยวย่นเนี่ยก็จะลดลงได้แล้วค่ะ ลองทำดูกันนะคะ ค่ะ ข่าวสารจากเลขานุการก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญผู้ก่อตั้งเข้าสู่วาระต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณเลขานุการคนสวยของสโมสรเรานะคะสำหรับวาระการประชุมต่อไปก็คือว่าดิฉันจะขอแจ้งกิจกรรมภายในโรงเรียน ที่ ทั้งสมาชิกของพวกเราได้ทำแล้วก็ร่วมกับทางโรงเรียนด้วยค่ะ
เคาะดิ นั่นแหละ เคาะ spacebar
สักครู่นะคะ
ขยายก่อนดิขยายก่อน นั่นแหละ
ค่ะแล้วก็ขอแจ้งกิจกรรมภายในโรงเรียนเรานะคะก็คือว่า เราได้มีการถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่จริงแล้วเป็นกิจกรรมของพวกเราทุกๆปีแต่ปีนี้พิเศษตรงที่ว่ามีนักเรียนชั้นม.4 นะคะได้ไปร่วม การเสวนากับผู้นำทางศาสนาทั้ง3ศาสนาค่ะเกี่ยวกับว่าพระองค์ท่านเนี่ยให้ความอุปถัมภ์กับศาสนาใดอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เขา รับเชิญเราไปร่วมเสวนาด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมภายในโรงเรียนเราค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาสำหรับปีพุทธศักราชเป็นโครงการที่ให้น้องๆเนี่ยนำเศษขยะเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเนี่ยค่ะแล้วก็เปิดตลาดขายกัน
น้องๆชั้นม .3 ค่ะ เป็นโครงการ
อันนี้งานใหญ่ของพวกเราค่ะ เป็นงานที่ร่วมเดินรณรงค์กับสโมสรโรตารี่และก็สโมสรพี่ของเราก็คือโรตาแลกนะคะ เกี่ยวกับการรณรงค์การหยอดวัคซีนโปลิโอค่ะ บรรยากาศวันนั้นสนุกสนานมาก เราเดินกันวน ตลาดผาสุกข้างในค่ะ อันนี้เป็น เมื่อเร็วๆที่ผ่านมานี่นะคะ มีการโรงเรียนเราได้มีโอกาสเป็นสถานที่แข่งขันสำหรับงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะคะ เป็นศูนย์แข่งขัน ของวิชาสังคมค่ะ เราก็ได้มีโอกาสต้อนรับสำหรับผู้เข้าแข่งขันคณะครูอาจารย์จากจังหวัดอื่นๆ รวมถึงได้มีโอกาสเข้าร่วมการเปิดงานที่สนามกีบบัวด้วยค่ะ อันนี้เป็นโครงการที่เราเพิ่งไปทำมาก็คือการถ่ายทำ โครงการ 84 พรรษาเยาวชนคิดดีทำดีกับครอบครัวข่าวสามนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราได้ไปคว้ารางวัลมาแล้วเนี่ย เขาก็มีการมาถ่ายทำเพิ่มขึ้นเพื่อทำสารคดีถ่ายทอดให้กับประชาชนคนไทยได้เห็นทางไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ เราไปลงพื้นที่ที่ตำบลหนองบัวค่ะ กับประเพณีร่อยพรรษา รู้จักประเพณีร่อยพรรษากันไหมคะ การร่อยพรรษาคือการร้องเพลงพื้นบ้านค่ะ เพื่อเชิญชวนให้ชาวบ้านเนี่ยมาทำบุญกันค่ะ ก่อนออกพรรษาค่ะ แล้วก็อันนี้หลังจากที่
ทุกท่านดูตามเอกสารนะคะเอกสารที่แจกไปแล้ว
มีสโมสรอินเตอร์แลค
เอกสารฉบับที่1ก็คือในส่วนของ กำหนดพิธีสถาปนานะคะ ชุดแรกนะคะจะเป็นการกำหนด แบบคร่าวๆนะคะ บ่ายโมงตรงเนี่ย ทุกท่านต้องพร้อมกันที่ริเวอร์แควร์นะคะ แต่ก็อยากจะให้เป็นเที่ยงครึ่งมากกว่านะคะ เที่ยงครึ่งเนี่ยทุกคนต้องทยอยไปที่โรงแรมแล้วนะคะ ในวันนั้นเนี่ยเราจะไม่มีเวลาเลี้ยงอาหารทุกคนนะคะ คือจะไม่ทันแล้วค่ะ ทุกท่านต้องพร้อมทานข้าวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่โรงแรมเที่ยงครึ่ง พร้อมกับทานข้าวให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ 13:30 น.เนี่ยเราจะเข้าสู่พิธีการนะคะ ในวันนั้นเนี่ยทุกท่านดูตามลำดับเวลาเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ดิฉันจะขอข้ามไปที่เอกสารของฉบับที่2เลยก็คือว่า ก่อนงานวันหนึ่งเนี่ยคือวันที่22เนี่ย เราจะต้องกำหนดผู้ที่ทำหน้าที่ถือธงโรตารี่ธงชาติแล้วก็ธงอินเตอร์แลกนะคะ ทั้งหมดนี่คือเราจะขึ้นพร้อมกันกับโรตาแลกคือขึ้นเวทีในซ้ายกับขวา ช่วงพิธีการเนี่ยนายกก่อตั้งเกษราภรณ์กับนายกก่อตั้งของทางโรตาแลกเนี่ยถือ charter คือสารตราตั้งเนี่ยนำขบวนเดินขึ้นไปนะคะ ตามพิธีการที่เราพิมพ์ไว้นะคะ ในส่วนของผู้ที่จะให้กำหนดรายชื่อหมายถึงว่าต้องการจะให้ชัดเจนเลยว่าวันนั้นเนี่ยจะให้ใครถือธงทั้งหมด 6 คนให้กำหนดรายชื่อแล้วก็แจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันที่ 22 ประมาณสัก 11 โมงเช้าเนี่ยจะให้เจ้าที่ลงทะเบียน 2 คนต้องกำหนดรายชื่อเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของแจกของที่ระลึกตั้งช่วงที่เราจะมีการสถาปนาเนี่ยเราทำหนังสือแจกพร้อมกับของที่ระลึกในถุงตรงนั้นนะคะ ต้องเตรียมเจ้าที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 10 คนนะคะที่ต้องไปทำหน้าที่ในวันนั้นถือธงที่สำคัญมากค่ะคือ 6 คนนะคะให้น้องให้ท่านก่อตั้งเนี่ยช่วยกำหนดรายชื่อออกมานะคะแล้วผู้ที่ไปซ้อมต้องเป็นคนที่ถือจริงๆนะคะไม่ให้เอาตัวแทนไปซ้อมกับของอาชีวะเขาซ้อมพร้อมกันนะคะซ้อมเดินจริงเลยนะคะ วันที่ 22 ก่อนงานวันหนึ่ง ช่วงพิธีการเนี่ยเราก็จะมีตามลำดับนะคะ ผู้ถือธงชาติ 6 คนนะคะเจ้าที่ลงทะเบียน 2 คน เจ้าที่ช่วยแจกของชำร่วย 2 คนนะคะ วันที่จะไปซ้อมเนี่ยก่อนตั้งเป็นไปได้ไหมว่า อยากจะให้ไปมากเท่าที่สามารถในจำนวน 40 คนเนี่ย จะได้รู้ว่าต้องเดินยังไงยังไงอย่างเงี้ยค่ะผอ.คะปรึกษาท่านผอ.นิดนึงวันที่ 22อะค่ะ วันที่จะไปซ้อม 11 โมงเนี่ยคือจะให้ทานข้าวที่นั่นเลยจะเตรียมข้าวไปด้วย ใช้เวลา ประมาณ 11 โมงไปถึงก็คือเที่ยงครึ่งเนี่ย จะให้เด็กกลับมาที่โรงเรียนให้ทันนะคะให้ทันเข้าเรียนบ่ายโมงนะคะ
วันนั้นไม่มีการเรียนการสอนอยู่แล้วครับ
22อะคะ โอ้ถ้างั้นก็ฟรีเลยนะคะผอ.
22 23 24อ่ะมอต้นเขาไปค่าย
ถึงบ่าย อ๋อถ้างั้นก็
เริ่มมปลายเนี่ยจะไปร่วมกิจกรรมได้
11 โมงน้องๆไปเลยนะลูกแล้วก็เราก็ทานข้าวเที่ยงไปด้วย
ไปรื้อไปได้เลย
ทำไปด้วยนะคะเจอกันที่ห้องสังขะนะคะไปซ้อมกัน
น้องน้องสาวสามคนนั้นต้องยกเว้นเขาไว้
ก็เอาเป็นว่าท่านให้จัดลำดับจัดให้ครบองค์แล้วกันให้น้องๆดูนะคะ พิธีการวันนั้นเนี่ยทุกคนจะใส่เสื้อยืดของอินเตอร์แลกนะคะ ให้อาจารย์เก๋นะคะเป็นผู้แจกพอดีวันนี้จะติดขึ้นรถมาก็ลืมอีกละก็เดี๋ยวจะไปฝากไว้ที่ร้านนะคะ รบกวนว่าอาจารย์ที่ปรึกษาต้องใส่เหมือนกับนักเรียนนะคะถ้าผอ.ใส่ได้ก็ดีค่ะ รบกวนใส่เสื้อยืดของอินเตอร์แลกด้วยก็ดีค่ะแสดงความเข้มแข็งสโมสร
มีไซส์เปล่าครับ
มีค่ะเตรียมไว้ให้เรียบร้อย
ไซส์ X นะ
ไซส์พิเศษก็เตรียมแล้วค่ะ 3X นะคะเตรียมไว้ให้เรียบร้อย ค่ะเตรียมค่ะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ให้ใส่กับกระโปรงนักเรียนนะคะเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็ใส่กับกางเกงนักเรียนใส่รองเท้านักเรียนเหมือนเดิมนะคะเตรียมนั้นเลย
ลูกมอต้นไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะดูติดไปให้
ค่ะ วันที่ 22 เรามีนัดกันซ้อมนะคะ 11 โมง 11 โมงเช้านะคะมีข้าวมื้อเที่ยงให้เลี้ยงด้วยแล้วก็ 23 เนี่ยพิธีการรับจริงนะคะ วันที่ 23 เนี่ยเที่ยงครึ่งเจอกันนะคะเริ่มลงทะเบียน นะคะ ก็ เราจะมี charter เราจะมีพิธีการต่างๆ เราอาจจะมี ตอนแรกจะมีการแสดงแต่ว่าเวลาไม่พอนะคะ ก็เลยต้องตัดทิ้งไปเพราะมันเป็นช่วงสถาปนามันสำคัญมากก็เลยต้องตัดทิ้งออกไปค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ ในส่วนอื่นมีใครเพิ่มเติมไหมคะ ท่านรับเลือกมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีใช่ไหมคะ ใส่รองเท้านักเรียนด้วยนะลูก รองเท้านักเรียนเหมือนเรามาโรงเรียนปกติอะค่ะ ในช่วงของเวลาต่างๆ ทุกคนดูตามเอกสารนะคะ ในส่วนของเข็มที่จะติดเนี่ย เราจะเตรียมไปเท่าตามจำนวนเด็กนะคะอาจารย์ มีทั้งหมด 40 ชิ้นนะคะ 40 ชิ้นที่จะติดทีละ 10 คน 10 คนเนี่ยค่ะ ประมาณนั้น เข็มสมาชิกของอินเตอร์แลกอะค่ะ ไม่เป็นไรก็เอามาติด การประชุมงวดต่อไปเราก็จะมาร่วมประชุมแล้วก็ติดให้เขาที่หน้าเวทีนี้เลย ติดรอบ2ก็ได้ค่ะ ค่ะ ในวันประชุมค่ะ วันประชุมครั้งต่อไป ของเดือนมีนาค่ะ เรามีการประชุมเราก็ค่อยนัดกันใหม่นะคะ แล้วก็ไวนิลผืนนี้ติดไปด้วยนะคะ อย่าลืมติดไวนิลไปด้วย
เพราะว่าน้องมอต้นเนี่ยเขาเป็นกรรมการ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าเรามาติดรอบ2แต่ว่าหาใครขึ้นไปแทนก่อนในวันนั้น ทิ้งต่างก่อนนะคะ แล้ววันที่เราจะมาประชุมร่วมกันเราค่อยมาติดให้เขาอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร ส่วนนี้ ค่ะ มีใครเพิ่มเติมอีกไหมคะ ท่านใดสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ ที่เคยเข้ามาร่วมประชุมแล้ว ท่านใดที่ยังไม่เคยคะ กี่คน ไม่เคยใช่ไหมคะ ในส่วนของอินเตอร์แลกเนี่ยนะคะ จะเป็นองค์กรหนึ่ง ซึ่งมีสโมสรโรตารี่อุปถัมภ์นะคะ เป็นผู้อุปถัมภ์สโมสรนี้ขึ้นมานะคะ โรตารี่เนี่ยเราจะมุ่งเน้นเรื่องของเยาวชนเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะอินเตอร์แลกนะคะ จะมีทั้งโรทาแลก แล้วก็มีทั้งเยาวชนแลกเปลี่ยน YE ที่ต้องส่งแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะ เรามีการทำกิจกรรมเยอะมากในเรื่องของเยาวชนนะคะ ของโรตารี่เนี่ย ในส่วนของอินเตอร์แลกเนี่ย เป็นอะไรที่ international เหมือนกันนะคะ โรตารี่ international นะคะ หนูๆ ของเราก็คือ international เหมือนกัน หนูจะมีเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ มีการทำกิจกรรมร่วมกัน อนาคตข้างหน้าเนี่ย เราก็จะมีการทำกิจกรรมต่างประเทศนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย เฟซบุ๊กของเทพมงคลเนี่ย มีเพื่อนเป็นอินเตอร์แลกทั่วโลก ใช่ไหมคะ หนูต้องรับเขาเป็นเพื่อน เยอะมาก เป็นหลายๆร้อยอินเตอร์แลกเลยนะคะ ถ้าทุกคนมาเป็นเพื่อนกับอินเตอร์แลกทั่วโลกเลย
สมาชิกโรตารี่ ของเทพมงคลรังสีทุกคนนะครับ กิจกรรมนี้ ตั้งแต่พอได้ศึกษามาแล้วก็รับความรู้มา ก็เหมือนเริ่มต้นพร้อมๆกับลูกแหละนะครับเพราะว่า มันเป็นกิจกรรมค่อนข้างจะใหม่สำหรับ พวกเรานะฮะแต่จริงๆแล้วพอได้ยินชื่ออย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าไม่เคยสัมผัส แล้วพอได้รับการประสานงานมาก็ยินดีที่จะรับเข้ามาอยู่ในโรงเรียนของเรา มองภาพไปคือกิจกรรมนี้นั้นมันเป็นกิจกรรม
I go by the name of CL21. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, 'cause I'm getting mine.
21. You better ring the alarm. We 21.
Coming, coming, coming 다른 세상으로. 지겹기만 한 고민은 이제 등을 지고 랄랄랄라 다시 걷는 나의 콧노래로 하하하하 다시 널 비웃지 못하도록. Now let's 춤을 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 춰. You wanna get down. 보다 큰 꿈을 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 꿔. 세상은 내 맘대로 다 할 수 있기에 큰 자유를 위해 tonight tonight oh. 내 눈빛이 빛나는 별들도 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지. 버리를 건 없지. Yeah. 나 미미미미미미 미치고 싶어. 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰 뛰고 싶어. 저 높은 빌딩 위로 저 푸른 하늘 위로 크게 소리리리리리리 치고 싶어.
You got the fire 나의 가슴을 쿵쿵쿵. You gotta drop it like it's hot. 지금 멈추려 하지 마. Ooh, that fire 네 머릿속을 뿜뿜뿜. I gotta drop it like it's hot. 멈추려 하지 마.
Get up, get up, get up. 몇 번 넘어져도 믿었던 세상이 날 또다시 배신해도 나나나나 절대 울지 않아 바보처럼. 어머머머 내 숨 떨지 마라 남들처럼. 내가 저 끝까지 데려갈게. Follow follow me. 숨이 차오를 만큼 달려주는 나의 가슴이 왠지 난 싫지만 난 재밌죠. 겁내지 마라 let it go. 보다 더 나은 내일로. Let's go.
내 눈빛이 빛나는 별들도 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지. 버리를 건 없지.
미미미미미미 미치고 싶어. 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰 뛰고 싶어. 저 높은 빌딩 위로 저 푸른 하늘 위로 크게 소리리리리리리 치고 싶어. Switch it up.
21. You better ring the alarm. We 21. 머리가 철렁철렁철렁
찰랑대도록 엉덩이를 살랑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  흔들어. 머리가 찰랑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  대도록 엉덩이를 살랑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  흔들어. 비비비비비비 미치고 싶어. 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰뛰 뛰고 싶어. 저 높은 빌딩 위로 저 푸른 하늘 위로 계속 리리리리리리 미치고 싶어. 언제나 오늘처럼만 자유롭고 싶어.
사랑해 사랑해 사랑해
난 널 사랑해, 너만 사랑해.
사랑해 사랑 해 사랑해
난 너 뿐인 걸, 너만을 사랑해.
널 처음 봤을 때 아무 생각 없었지. 너 같은 여자가 있을까도 싶었지. 난 정말 너 같은 아이는 처음 봤고 넌 내겐 새로운 자극이 되었지. 하지만 시간이 흐르고 내가 나에게 솔직해졌을 때 이미 나는 내게 빠져 있었고 너에게 나도 몰래 끌려가고만 있었지. 난 원래는 못된 놈인데 나를 만나면 고생할 것 같은데 하지만 네가 있어 난 정말 행복해. 약속해, 난 너만 사랑 할 게.
너의 그 미소가 항상 날 웃게 해. 너와 함께라면 난 정말 행복해. 널 사랑하는 만큼 나도 널 아껴줄게. 널 사랑해 이렇게.
알면 알수록 너무 착한 너, 보면 볼수록 또 보고 싶은 너. 앉으나 서나 난 네 생각, 어디를 가도 난 네 생각. 예쁜 것을 봐도 운전을 할 때도 볼일을 볼 때도 난 네 생각. 눈도 크고 눈물도 많고 언제나 어디서나 내 편이고 힘겨울 때 힘이 되는 너의 그 미소. 우리 사랑 이대로 약속해. 난 너만 바라볼게. 맹세해, 난 너만 사랑 할 게.
너 의 그 미소가 항상 날 웃게 해. 너와 함께라면 난 정말 행복해. 널 사랑하는 만큼 나도 널 아껴줄게. 널 사랑해 이렇 게.
바쁜 삶 속에 지쳐 미쳐 생각지도 못한 일로 싸우고 다투고 미안한 마음에 사과하려 결심해도 막상 너에겐 또 화를 내고.